สวัสดีครับก็สวัสดีทุกคนทุกทุกท่านนะครับผมเจอผมอีกหนึ่งคลิปนะครับ
เดี๋ยวจะ
วันนี้มาเป็นวันวันจันทร์นะครับวันนี้ก็มาเยี่ยมพ่อสิทธิ์เหมือนเดิมวันนี้ก็จะมาเยี่ยมรับอ่าเข้าค่ายอีกหนึ่งตัวนะครับเป็นเจ้าม้วนนะครับทุกท่านอ่าคอยชมผลงานพร้อมกันครับอ่าเจอหาพ่อสิทธิ์เลยครับผมพ่อสิทธิ์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
บ่เกินสามมือดอกเลยลงคลิปให้เบิ่งเออ
<laughs> เป็นไงวะ
เดี๋ยวลงคลิปมันเป็นมันล่ะ
เอาทาวะ ไหนมึงตัวตุน จะม้วน
มันเป็นมัน
อุ้ยจะม้วน
เนี่ยหางอยู่
กำลังหาวเลยเนาะพอเนาะ
ยังว่ากำลังเห่าบ่กำลังเห่าละเห่าแล้วล่ะ
เนาะ โอเค
เอาไปตรงนี้ขึ้นได้
อืม
หางดีสิล่ะนี่ล่ะซ้ำนี่ล่ะสิหมดซ้ำนี่ล่ะบ่บ่เกินหมดซ้ำนี่
โอ้ย โอ้นะ ทั้งทั้งเนี่ยตัวไหนเนี่ยนี่เหลืออยู่นี่
เออมาตะบาน
ตัวนี้เนี่ย
เออมาตะบาน
สามกุ๊กเตเนี่ย
นี่สามกุก
อุ้ย
พี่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 
นะครับสามกุ๊กยังอยู่เลยครับ
พี่
เอาพอมาตะบันมือตัวนี้ตัวนี้ไม่ไหนนี่
พี่สามกุกอ่ะ
บ่ตัวนี้ตัวไหนนี่
มันกันเด้งขนาดนี้เดี๋ยวจะเสียงให้เบิ่งดอก นี่ไอ้ตัวนี้ไฟใช้มักนี่แต่ว่าไฟ
เสียง เสียงไหนพ่อ
เสียงของก็จะตัวเสียงสูงก็จะตัว
โอ้เป็นนกเสียงสูงเตะ
อืม เสียงสูงเสียงใหญ่เสียงใหญ่แน่ดอกว่าซ้ำใหญ่ดอกมันเสียงสูงนกเสียงสูงมันดอก
กุ๊กเดียวเตะพ่อ
กุกเดียวขึ้นไว้ลงไว้แต่ว่าลีลาบ่มีดอก
อืม
ลีลาก็บ่ใครมีดอกแต่ว่าขึ้นไว้ลงไว้ขันขันกับเหียก็พอกันน่ะกุ๊กกู้กู้กุ๊กกุ๊กกู้กู้กุ๊กโลด
พ่อมันคือบักริ้วตันตัวนั้นเตะพ่อ
เอ๊ะ
เนี่ยตัวนี้
คือตัวไปน่ะ
แม่นบ่บ่คือบักริ้วตันตัวแรกตัวที่ไอ้พ่อไว้นะ
ตัวไหนเดี๋ยวนี้
เนี่ยนะโอ้พ่อมันขึ้นเลยเนี่ยพ่อเลี้ยงอะไรน่ะ
มันกำลังขึ้นตัวนี้กำลังขึ้นเลย มันเฉลยสีตัวแล้ว
ป๊าดโถ่
<laughs>
นี่ละฝึกตัวนี้เอาไหม
ตัวนั้นล่ะตัวที่ว่าไปฝึกกับไฟไซนั่นล่ะ
เจ้
เออ
ป๊าดข้ามข้ามเลยปะ นกได้มาใส่นี่พ่อ
ตัวบ้าน ตัวนี้ยังได้อยู่ไอ้นวลน่ะนี่ตัวนี้มาเอามาตะบ้านนี่
นี่ครับหนึ่งกุกนะครับโอ้ชนะปีกสวยเลยตัวนี้ เสียงเสียงโตเลยบ่วะ
เสียงตัวแต่ทีนี้ตัวนี้ตัวนี้ล่ะเสียงมวนกูมู
อืม
แต่ว่าเสียงไงสินี่แหละเวลาตัวตัวตัวไปป้านี่เสียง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 ทรงไก่สู่ตัวนี้บ่ได้ดิ
เต้
เออสู่ตัวนี้บ่ได้
นี่ครับดูชัดๆเลยครับ หนึ่งกุกคาลมนะครับเนี่ยคาลมไรวะพ่อ
ก็บ่ซ้ำหลายดอก แต่ว่าย้ำมันเขาเข่ามาเหียกมาคูยังไง
ป้าตัวใหญ่ตัวงามแต่นก ว่านกพิราบเว้ย
นี่เอามานำกันเนี่ยเพราะเป็นนั่นเอามานำกันเราพร้อมกับไอ้อิหยังก็พร้อมกับไอ้
ซ้ำตัว นกไฟเกียดหนูวะ
บ่เอามากับปันพร้อมมึงอยู่นี่ละ
อืม
เอามาสามตัวบักเดียวหนึ่งข่อยปล่อย
ป๊าดเบิ่งนี่มันคือข้ามบ่ได้พ่อ
เออ เอามาพร้อมกันแล้วก็บักเดียวน่ะ
เอาลงมาดูข้างล่าง
ขันของผมยังไม่มีความดิ
บ่มีความมีความดิ
ฮะ
อยู่เงี้ยบ่ค่อยมีความดิ
นี่ แต่ว่าตัวนี้ยังมีความอยู่นี่
เอ๊ะ
โตมาที่แรก
มุมเหียกม้วนมันนี่นกตัวนี้ป่ะ
เอ๊ะ
เนี่ย
แต่ปล่อยมันปล่อยเห็นเลยเห็นเห็นเห็น
เดี๋ยวมันเหียกเดี๋ยวมันเหียกให้ฟัง เหียกเสียงยังไง
ว่ามันขึ้นสิขึ้นคักก็ดอกข่าวคักก็ดอก
ตัวไหนอือ ตัวนี้ผมมาเปลี่ยนให้ครั้งแรกนะครับเนี่ยโอ้ยงามงามพอ
ว่าถอนมันมันไป
บ่ถอนหรอก
ฮะ
<laughs> ถอนหยัง
ถอนเบียร์กันดีกว่า
เว้ยมันสิเมา
คนละแก้วเลย
เออก็เลยเกี่ยวได้อยู่
มันย้อนนี่เล็ง
หนึ่งกุกนะครับทุกท่านตัวนี้ ป๊าดข้ามเลยพอมาปวดพูดเลย ยืนตั้มยืนสวยนะพอเนาะ ป๊าดลงมาตะมันตะสาข้ามบ้านเฮาบ่พอนี่
เออ
โอ้ย
แต่ว่า เพิ่นนี่นี่เอาเข้ากงนี่หมูนี่บ่ดินคือตัวนี้ดิ
เจ้
เออตัวนี้เอากงนี่ ไปเงินได้
หนึ่งกุกขลุม
มาตั้งแต่แต่ดน เขาล้มอย่างนี้แน่ดอกเขาโอกว่าเขาล้มหลายคนโอ้หลายยังสั่งซี่สนุกตัวเห็นตัวของเจ้าบ่ค่อยฮะ
จะได้สี่ตัวติพอ จะได้สี่หรือบ่
สุดได้สี่แล้ว
อืม
ต่อไปก็ไปใช้ไปหันมือแรกเขาก็ได้สองแล้ว
นะครับทุกท่านถ้ามองหานกต้องเอาแบบนี้ครับถึงจะไม่ดิ้น
นี่แหละตัวที่ว่าเอามดแดงเขากวนกระรอกน้ำเต็ม
โอ้ตัวนี้ติพอ
นี่แหละตัวนี้แหละเออตัวนี้แหละ ไปโอกว่านกมันเก่านี่นะพนะเก่ายังได้สนองก่อน
นี่ครับ
เขาตัวได้หาเดือนแล้วนะ
พอสิทธิ์บอกว่า เอา เอาขึ้นต้นไม้ครับต้นที่มีมดแดง เก็บมดแดงในตัวลงกระบอกน้ำเลยครับผมตัวนี้ แปลกต่างจากเพื่อนเลยครับ นี่ครับ หนึ่งกุกนะครับทุกคน สวยครับลายคอ ตัวสวยทุกอย่างเลยครับสำหรับปีก
นกเขาโตได้คนบักลิ้วต้นเจ้าเดียวเดียวนึงดิ
ตัวนี้เหรอวะ
อืม
อืม
ปีกล้วยนี่ตัวนี้อันปีกล้วยเนี่ยตัวโตเดี๋ยวเนี่ยมันถึงมันอยู่กับไผ่นี่มันปีกล้วยแล้วดิ ตัวน้ำเจ้ากับปีกล้วยได้บักลิ้วนี่น่ะ
เจ้
ไผ่งึดกันยังวะข่อยบ่งึดหยังกันยังวะ
<laughs>
อืม
แปลกแต่บ่คู่แล้วเนาะอีพอเนาะ
บ่บ่มีครู
ป๊าดพอข้ามมันก็งามคักแท้พอ ข้ามบ่รอดดากติพอนี่เด้อพอ
บ่มีครู นะ
ข้ามบ่รอดดากบ่ติ
จากเดี๋ยวข่อยฟังแต่เสียงนี่ข่อยเอาเสียงมันเอาเลย
คืองามคักแท้นกอิหยังมายืนงาม ตัวนี้แหละตัวต่อไปจะฝึกขึ้นมาใหม่ จะเลยสี่ตัวเลยติ
ไปเลยสี่ตัว
อืมเข้าท่าเด้
ไปเทียหรือไปสามเทียหรือสี่เทียนี่ ไปฝึกเอาไปฝึกเลย ไปเที่ยวที่สองมดแดงเป้าเอาเดียวอันนี้ข่อยยังไม่ได้อยู่แถวนี้เลยนี่เรามาได้อยู่ทางหน้าบ้านมดแดงเป้าเอาทั้งนี้
เจ้ามดแดงเป่า
ข่อยเงินแต่มดแดงบ่กัดมันบ่สองโตดับเต็มกระหลอก
อืม
เต็มสาวเต็มผเนียดบ่กัดมันบ่สองตัวนี่แหละกัดแต่อยู่หางตัวหนึ่ง แต่อันหนึ่งมันบ่ดิ้นพึบพึบพึบนะมันยางมันก็หยิกมันยางมันก็จิกนะสังเกตเบิ่งนะ
ต้นบ่ค่อยดีนี่นะพ่อเนาะ
มันเต้นสักกะโยงนะอย่างนั้นมันก็ตายกับหมอ
อืม
มันบ่เต้นสักกะโยง
จิกแล้วก็บอกน้ำนี่ติ
หนูว่าหยิกมันได้แค่นี้ก็ลองน้ำเขาเทใส่เราเต็มหม้อกล้องเลย
มันมันส่งเดียวกันนะนกเพิ่นเกียรติให้พ่อมาเลยเนาะ ส่งเดียวกันเลยเนาะนกตัวนี้นะ
สมเดียวกันแต่ตัวนั้น เสียงตัวนั้นบ่ทันตัวนี้
โอ้ยังบ่ทันอยู่นะ
บ่เสียงตัวนั้นก็การเหลือบ่ทันตัวนี้
ติ
ตัวนั้นกระแทกไว้สิแต่ตัวนี้กระแทกกระแทกบ่ไว้ปานนั้นแต่มันมวนก็ตันกระแทกสูสีกันนะแต่มันมวนก็ตัวนั้น
อืม
อืม ขันกับมวนก็ตัวนั้น มวนก็ตัวนั้นหลาย
บ่มีหอยบ่มีหยังกุกเดียวโขๆเลยบ่วะ
โอ้เดี๋ยวเต็ม บ่ห่วย แต่ว่าเสียงสูงไกลนี่สู้ตัวนั้นบ่ได้ ตัวคุณน่ะ
อืม
ตัวข่อยบ้านเจ้าเสาไปแล้วเนี่ย
ครับ
ทรงไก่ที่ เสียงนกคืออยู่ไกลนะเสียงนกอยู่ไกลนี่คืออยู่ไกลนะ
อืม นี่ครับหาเวลาหานกให้หาแบบนี้นะครับทุกท่าน ไปตัวต่อไป
เขาว่าหัดเป็นนี่นะเขาว่าคอยว่าคอยคือว่าก่อนที่บ่ได้นั่งฟังประสิบนาทีนี่นะเราไปหัด
โอ้ยในตัวสามกุกนี่พอตอนนี้แถวเนี่ยข้องสิบติพ่อ
ของเจ็ดนี่นะเอียนนั่นนะเคยเห็นบ่ว่าขึ้นเป็นม้วนใหญ่ๆนะม้วนใหญ่ๆอยู่หั่นนะ
อืมยันเจ็ดบ่ โอ้มันใหญ่คักติพ่อ
บ่มีความดอก
ติ
อืมแต่ว่าเสมอต้นเสมอปลายทั้งเหียกทั้งหยังเสมอต้นเสมอปลายเสียขลมบ่มีดอก บ่มีแปลนดิน
โอ้สำหรับปีกหลังชิดนะครับ กำลังขึ้นเนี่ยพอขันอยู่บ่ซุมื้อนี่
ฮะ
ขันบ่ซุมื้อ
ตัวไหน
เนี่ย
อยู่เนี่ยอยู่เฮียนน่ะ
ครับ
ขันซุมือ
ซุมื้อ
อืมสิปากปอซ้ำโตเจ้าไม่ข่อยข่อยสังเกตเบิ่ง
อืม
ซ้ำโตเจ้าไม่ข่อยตัวแรกนะ
ครับ
ตัวเหี่ยวกับปากปอนี่น่ะ ไปตัวเบิ่งเปียงกับนกตัวตัวนี้ขันก้อนกันนั่นน่ะ
เออ
เอออีหลีข่อยขนาดเขาไปเทียเดียวนี่น่ะก็โอสองเทียนี่น่ะก็บักดวงน่ะ บักดวงนี่ซ้ายหัวโอ้โหกูเงินหลายกูว่าเสียแม่มดอกพะนะว่านกบ่ต่อจักเทียพะนะตัวเจ้าน่ะ
<laughs>
เอาขึ้นปั๊มหมุนปั๊มมันเอาเลยเหรอตัวนั้นน่ะตัวเจ้าน่ะ
มันแต่มือขวาเอาเลยติบ่
อืม ขึ้นปากบอลปากปอยเราตัวเจ้ามาตัวแรกหรือปากปอครับปออี
นี่ครับสามกุกสวยๆ
นั่นเราตัวก็เจ้าไปเรียน ก็ตัวนี้ล่ะสามกุกที่ไว้แต่ฟังเสียง
ตัวนี้ ตัวนี้ผ่านอยู่เนาะพอเนาะ
อืม
ไปต่อเลยนี่
มันเข็ดคักกันเข็ดมันตอนมดแดงยองเหรอ
แต่มันก็ฟื้นแล้วพอ
ขึ้นแล้ว ขอร้องเอาไปใส่ตรง
คือบ่ คือบ่เอาสามกุกเฮ็ดนกต่อลองมึง
หืม
มันบ่หมานติสามกุกเฮ็ดนกต่อ
จากมันคือตียาวความมันนี่กุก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 มันคือตีเงินลงไป
พอไล่นี่เขาเอิ้นไล่หยังไล่ไปขี้เหล็กติพ่อ
โอ้เจ้าก็ว่าสรรหาบางไล่อย่างเดียวจะเอิ้นไล่หยังเด้อ
เออ
มัน
ว่าแต่เสียงเขาแต่เสียงตุ้มหูติ
มันมันก็บ่ซ้ำแค่นี้เพราะว่ามันลงขี้ลายอยู่นี่สามกุกนี่ แต่ว่าตัวนี้ของมันงามอยู่แต่ว่าตัวนั้นนี่ขี้ลาย
มันเป็น มันเป็นนกไล่ใหญ่เนาะพ่อเนาะ
เออ
แต่ที่มันเป็นนกไล่ใหญ่
เอือกขาวนี่หัดหัดยากเพราะแต่มันว่ามันแม่นบ่
แม่นบ่
เอือกแดงเอือกแดงหัดง่ายพะนะ
เออขาวหันยากหันยากสิบ่
<laughs> แต่ว่าข่อยว่ามันเป็นน้ำด่วนว่ะ
เกี่ยว เป็นนำดอนนกเป็นนำบ่อคือเก่าล่ะบ่
อืม
ผมว่า แม่นบ่เจ้าว่า
แม่นแม่นแม่น
เป็นนำบ่อคือเก่านก บ่หันง่ายก็หันง่ายคือกัน
ไปมาจอดเพิ่นว่านกกันข่อยคือเหี้ยคือเหียกเลียงเหียกเลียงเหียกเลียงบ่แนวที่แท้มันเสียงนกป่า
ติ นี่ครับเจ้าม้วนได้ย้ายย้ายค่ายนะครับทุกคนเนี่ยครับผม พ่อสิทธิ์ครับ
อืม
เนี่ยเป็นราคาสามสิบห้าแดงนะครับผมเจ้าทองม้วน พ่อสิทธิ์ก็แบ่งให้ไปเล่นนะครับเจ้าทองม้วนชื่อแจ เดี๋ยวไปอยู่ผมไม่ว่าจะเปลี่ยนชื่อไหนไม่รู้ครับคอยติดตามชมแล้วไปเรื่อยๆครับผม สวัสดีครับ